สวัสดีนานะทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบำรุงรักษารอกนะครับ นิดนึงนะครับในการใช้งานเราก็ใช้งานมาเยอะแล้วเนาะ ในรอกตัวนี้ในหลายๆคลิปนะครับที่ผมใช้เป็นรอก Abu Cardinal 3R นะครับ วันนี้ผมก็จะ มาบำรุงรักษามันสักหน่อยก็คือมาเพิ่มจระบีสักหน่อยครับเราก็ใช้งานมาสักพักแล้ว เราก็ใช้งานมาสักพักแล้วครับ ตก งานกระสูบ งานสตรีมน้ำไหลอะไรต่างๆนะครับเราก็จะมา เพิ่มจระบีสักหน่อยนะครับของรอกตัวนี้ นะครับ มาดูข้างในเลยแล้วกันนะครับของห้องเครื่องจะเป็นยังไง ต้องเติมจระบีไปสักหน่อย นี่ครับ ห้องเครื่องนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นี้ ก็เอาออกไป อันนี้ก็จะเป็นตรงสปูลนะครับ เราก็จะเติมจระบีตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เติมจระบีเพิ่มขึ้นสักหน่อยตอนนี้เหมือนแบบ จระบีมันก็เริ่มตรงที่มัน เสียดสีมันก็เริ่มไอ้นี่หมดแล้วครับ อันนี้ก็จุด ผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกอันนี้ตัวแผ่นกรีดเสียงนะ คลิกเสียงมันจะอยู่ฝั่งฝานะ ตรงนี้ ฝานี่คือคลิกเสียงของเขา แบบแรกมาเลยเราก็มาเพิ่มจระบีซะหน่อยนะ สิ่งหลักๆของเรา แต้มจระบีซะหน่อยครับ เพิ่มซะหน่อย เพิ่มจระบีซะหน่อยนะ ใช้งานเราก็ต้องบำรุงรักษารอกเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ ยิ่งเป็นรอกเก่าๆนะ ก็ยิ่งหมั่นดูแลรักษามันด้วยนะครับ ไม่เติมจระบีก็ ส่งล้างครับแต่สำหรับผมบำรุงรักษาเองอยู่แล้ว ล้างรอกเองทำเองอะไรเองอยู่แล้วนะครับ นี้ ระบบกลไกมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ เราก็ต้องเติมมันเข้าไปหน่อย บางทีเราก็ใช้บ่อยๆมันก็ต้องเติม เติมน้ำมันสักนิดนึงนะครับ น้ำมันผมใช้ก็ นี่ เติมน้ำมันตรงแกนซะหน่อย แกน นี่ครับแกนตรงนี้ ชักขึ้นชักลงนะ เดี๋ยวปรับมันขึ้นมาชักขึ้นมาสุดก่อนนะ เราก็ใส่ตรงนี้ไปเลย ไม่ต้องเยอะมากครับ เอาแบบ พอได้หล่อลื่น ลดแรงเสียดทาน สักหน่อยนะ เราก็หมุนหน่อย นี่ อันนี้จะเป็นระบบแบบหัวนกกระจอกนะครับ จะมีหมุนแบบมีเสียงนะ เนี่ย มันจะเป็นนกกระจอกสับอยู่ตรงนี้นะ ด้านเนี่ยมันจะล็อกเดินหน้าถอยหลังนะ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นแบบนี่มันจะเลื่อนตรงนี้นะ ถ้าแบบ กดเดินหน้าถอยหลังได้ก็คือมันจะเลื่อนมาอย่างนี้นะ มันจะมีปุ่มจะอยู่ด้านนี้ครับ นี่ ปุ่มของเขาจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ นี่ นี่ครับ หมุนแบบไม่มีเสียงก็ต้องถอยหลังได้อะ นี่แหละ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับเบรกนะ เนี่ยเบรกท้ายนะครับ หมุนเข้าหมุนออก นี่หมุนออกคลายนะครับ คลายเบรก ดันเบรกเข้า นะ นี่ครับจะเป็นระบบของเขา ก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเราก็เพิ่มจระบีเข้าไปสักหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสปูลเดิมนะครับ สปูลเดิมของ Abu Cardinal 3R นะ อันนี้เดิมๆของเขานะ นี่เดิมๆของเขาเลย เนี่ย อันนี้เป็นสปูลแต่งนะครับ สปูลตื้นนะครับ สปูลแต่ง ของค่ายเอเวลตัวนี้ นะ รอกตัวนี้มันเปิด มันรักษาบำรุงรักษาง่ายครับ มันเน้นง่ายนะ ก็แค่ น็อตตัวเดียวครับ น็อตตัวเดียว กับ เหรียญบาท1เหรียญ ก็สามารถทำได้แล้วนะ ปึ๊บ ก่อนนะ ผมขันให้มันเข้านี่ก่อนแล้วค่อยเข้าล็อก ขยับหน่อย ครับผม เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ กับเจ้า Abu Cardinal 3R นะครับ นี่ เสร็จแล้ว เนี่ย เรียบร้อย แค่นี้ครับ นี่ คลิกเสียงของเขานะครับ ฟังคลิกเสียงดู นี่คลิกเสียง จะดังประมาณนี้ นี่ครับ บำรุงรักษาง่ายๆนะครับ ด้วยตนเองนะ นี่ กับเจ้า Abu Cardinal 3R นะครับ ของผมตัวนี้งาน steam น้ำไหล ครับ ไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม